วันนี้เราจะมาทำคลิปทัวร์บ้านกัน เอาล่ะ อันนี้คือพื้นที่แยกนะทุกคน อึ๊บ เอาล่ะ นี่คือสตูดิโอ อันนี้คือที่ถ่ายคลิป นั่งเย็น นั่งเล่นนั่นแหละ อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวค่อยไปทัวร์ชั้นสอง เข้าไปดูห้องของเล่น ห้องของเล่นสามารถถมบ้านได้เลย อันนี้ก็คือ ห้องนั่นเองนะ อันนี้ห้องทำเค้กแม่เราขายเค้กเข้าใจไหม นี่ไม่แน่ก็ดู เอาล่ะต่อไป นี่คือโซนห้องครัว และนี่คือโซน ห้องน้ำที่แต่งตัวไม่มีประตู และมีอีกตัวนึง เรามีกันแค่ เรา เอดิน แม่เอ และถ้าจะมีอีกเรามีครอบครัวอีกตัว มาทุกคนขอกล้องดับแป๊บ แป๊บนะ สมาชิกคนใหม่ก็คือ แทมแทแดดำแทแดดำแทแดดำเหนียวฮะ
เดี๋ยวฟ้าเห็นแม่แล้วเนี่ยเห็นแม่หรือเปล่า เห็นแม่หรือเปล่า
เห็น
ถ้าเอาโหลดนะ
ทำไมอ่ะ
แม่แต่งตัวไม่เรียบร้อย เดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวหนูตัดต่อให้ นี่คือสมาชิกใหม่ นะครับ มันชื่ออะไร มันชื่ออะไร เหมือนน้องจะไม่อินเลยดูสิ น้องง่วงนอนอ่ะนอนนอน นอน แมวเหมียวเอ้ย ตัวนี้ไม่ต้องถามว่าชื่ออะไรเรา ไม่เคยบอกชื่อมันเลย ใช่ไหมใช่ไหม วันนี้หนูจะมาบอกชื่อกัน นอนก่อนนอนก่อน ค่อยๆจับนะอย่าไปจับคอน้องเลยนะ หนูชื่อ หนู ชื่อ หนูชื่อชกาย เข้าใจไหม อย่าไปดึงคอน้องมันนี้นะเดี๋ยวน้องหายใจไม่ออกอย่าไปดึงนะมันนี้ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอย่าดึง เอาละ เมียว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  จมูกน้อง เห็นไหมซูม ก็แค่นี้เอ้ยเฮ้ยลืมทัวร์ชั้นสอง ไปทัวร์ชั้นสองกันเลย บึ้ม นี่คือชั้นสองโอ้โหรองเท้าโอ้รองเท้าอย่าบนผ้าเช็ดเท้าก่อน ร้อนเท้ามาก ดู ห้องอบอ้าวมากเลยนะทุกคน ใครที่เป็นคนรู้จักบ้านเรานี่
ได้
ก็ลองมานะ แล้วขึ้นมาชั้นสองกัน บอกเลยเท้าลวกเป็น อะไรนะ เท้าลวกเป็นของกินมาม่าได้แน่เลย นี่คือชั้นสองของเรา ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราไม่ถ่ายตอนขึ้นมา
เราไม่
มันจะเหมือนคนตกบันได แต่ว่าที่จริงเราไม่ได้ตกนะมันเหมือนคนตกบันไดมากเลย
นี่คือตอนที่จะก้าว
อ่ะ ใช่มา งั้นเราจะลงไปกันเลยเนี่ยไม่เชื่อทุกคนดูนะ พอไหม
นี่คือต้องบนสุดเลย คือได้ดูนะทุกคน
เนี่ยเราก็ ถ่ายตอนลงอยู่ มันเหมือนคนตกบันได
ได้ดูนะทุกคนนะ
กล้องมันสั่นไง
นี
ใช่ไหม่ทุกคน งั้นคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้ก็คือตันจี
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ
อันนี้ก็คือตันจี
บ๊ายบาย